อะไรกันครับเนี่ย
มื้อเย็นไงมื้อเย็น
เอามื้อเย็น
เบาๆก่อนกลับที่พัก
เบาๆก่อนกลับบ้าน
เอ่อ
นะฮะ
วันวันนี้เรามากินฟาสต์ฟู้ดกันอีกแล้ว
ใช่แต่ว่า
เมื่อวานเมื่อวานกินอะไรนะ
เมื่อวานกิน เค เอฟ ซี
วันนี้เรามากิน แมคโดนัลด์
แมคโดนัลด์แต่ว่าแมคโดนัลด์วันนี้เรามันพิเศษกว่าธรรมดาเพราะว่ามันเป็นเขาเรียกว่า
ทำไมครับ อะไรอ่ะ
ฮอกไกโดแซลมอนเบอร์เกอร์
เมืองไทยยังไม่มี
อ่าเรามาไกลเพื่อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลย
อ่าใช่เหรอ
อ่ามาดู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 
อ่า ในในในชุดมันก็จะมีฮอกไกโดเบอร์เกอร์แซลมอน
เอ่อ เรา เราสั่งเป็น double นะ ก็คือ
double ก็คือมีมีแซลมอนสองแผ่น
double ก็คือ เอ่อเนื้อมีแซลมอนสองชั้น
แล้วก็มันจะมี fries
มี fries
ซึ่ง fries fries กับน้ำเราเราก็
fries
up up size
เออ
นะครับ
โดยที่ fries เขาก็จะให้ตัวที่พอเรา upsize หกสิบหกสิบสตางค์อ่ะ
อืม อืม
เราก็จะได้ตัวที่เป็นเอ่อ
นี่
shaker มาด้วย
นี่
ตัว shaker พูดง่ายๆก็คือจะเป็นซองคล้ายๆซองของบ้านเราอ่ะ
แล้วข้างในก็จะมี
แล้วก็จะมีตัว seaweed seaweed นี่ก็คือเอ่อสาหร่าย
seaweed นี่ก็คือรถยนต์รุ่นหนึ่ง
เออไม่ไม่ใช่ละอันนี้คือ
แฮ่
seaweed ก็คือสาหร่ายเป็นผงสาหร่ายพอโรยลงไปใน อ่า fries มันก็จะติดเหมือนกับที่บ้านเราจะมีช่วงหนึ่งที่ใส่ชีสใช่ไหมใส่ชีสเขย่าอ่า
ครับ ชีสเขย่า แต่เขาเราไม่ได้เขย่าเองนะเขาเขย่ามาให้
เขาจะเขย่ามาให้ใช่ไหม
แล้วมันมี dip ชีสจิ้มอะไรอย่างงี้
อ๋อถุงของเขาก็เป็นถุงสีขาวแต่ถุงเราเป็นถุงสีน้ำตาล
เออ
ใช่ไหม
ถูกเราเหมือนกระดาษใช้แล้วอะ
เออแต่ว่าอันนี้ก็คือเป็นถุงสีขาวนะฮะเก๋ๆร้อนมากวันนี้อากาศที่นี่ร้อนนะ
ครับ มันคือน้ำน้ำชา
เออ ชาใช่ชาชื่อ Heaven and Earth
อันนี้เป็นชา
เออ
มะนาวมะลิ
ชาคนละอันกันใช่ไหมคนละรสกันหรือรสเดียวกัน
อันอันนั้นอันนั้นรู้สึกจะไม่มีกลิ่นมะลิ
เป็น อันนี้เป็นชาเขียว
อืม อันนี้เป็นมะนาวมะลิ jasmine tea lemon
เออ เออ อ่า jasmine jasmine green tea อันนี้เป็น
ใช่ไหม
jasmine green tea
อ๋อ green tea
เออ
อ่าก็อร่อยอร่อย
ลองดู
อร่อย
รสชาติเป็นไง
อ่ะชิมน้ำเลย เปรี้ยว
หวานหวานเหมือนที่กลางวันเรากินเลย
ๆ แปลกๆ หวานแปลกๆอืม
รสแบบเดียวกันเลย เออ
หวานไม่เคยหวานมาก่อน
ทีนี้ มาดูตัวเบอร์เกอร์เลยไหม
ดูเลยครับ อย่าดูอย่างเดียวครับ
เออ
กินกันเลยดีกว่า
อ่าเบอร์เกอร์ของเขาเนื้อเป็นไงคุณดูเนื้อขนมปังก่อน
นี่นี่แหกแหกได้ไหมแหกแหก
อ่าเอาเลย
ผมขอแหก
เออ
ก็จะมีกระหล่ำปีฝอยใช้มือเลยนะ
เออเขาจะไม่มีซอสใช่ไหม
อืม
เขาไม่ราดเขาไม่ราด
มี มีมายองมายอง
เอามายองเนสโอเค
มายอง
เออ
มีกระหล่ำปีฝอยมีแซลมอนอยู่สองชิ้น แล้วก็มีมายองปิดท้าย
เอออ๋อ
อ่ะนั่นน่าจะเป็นซอส ซอสแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นมั้ง
เออตัวขนมปังตัวขนมปังเป็นไงตัวขนมปังแตกต่างจากบ้านเราไหม
กินเลยป่ะ ตัวขนมปังมีช้างหลายตัวเลย
เป็นไง
แฮ่ <laughs> มีงาขาวงาดำ
เออ
หอม
ลองดูเลย
ดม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 ก่อน
กลิ่นเป็นไง
อืมกลิ่นหอมมากหอมมากเลย
อ่าลองดูเลย
อืมดูแซลมอนเลย
อ่าอันนี้ก็คืออ๋อเป็นแซลมอนไปชุบเกล็ดขนมปัง
อืม
ใช่ไหมเนื้อแซลมอนเป็นไง ไหนอาการเป็นไงบอกหมอมาสิ
อร่อยอ่ะหอมงานะตัวปลาแซลมอนแล้วก็ หวานหวานนะ
เออ
หวานหวานแล้วมันก็จะเป็นอืมตัว texture ของตัว ไอเนี่ยปลาทอดเนี่ยกรุบกรอบ ตัดกับตัวกระหล่ำปี มันก็เลยทำให้ไม่เลี่ยน
เออ แต่ปีก็ซอยมาฝอยมากด้วยเลยนะ
ใช่ฝอยมาก
เออกะหล่ำปีก็ซอยมาฝอยมากๆเลย
อีกคำอีกคำอีกคำ
อีกคำหนึ่ง
รู้สึกว่าจะมีหอมหอมด้วยป่ะ
หอมซอยใช่ไหม
หอมหอมใหญ่หอมใหญ่
หอมหอมใหญ่ซอยอ่า
อืมหอมใหญ่อือหือเป็นคนไม่ค่อยชอบหอมใหญ่
อ่า
อีกคำหนึ่ง เราก็จะเห็นแซลมอนชัดขึ้น สุดยอด นะต่อด้วยไฟนิดนึงนะต่อด้วยไฟไว้รสชาติจะเหมือนบ้านเราหรือเปล่า อาจารย์เกษมบอกว่าเวลากินให้อร่อยเนี่ยต้องกินสามชิ้น
อ่าต้องไปทีละสาม
อืมเหมือนบ้านเราเป๊ะเลย
เหมือนเลยใช่ไหม
เหมือนเป๊ะเลยเดี๋ยวอาจารย์ลองชิมลองชิมดู
อ่า อ่ะ
อ่าแซลมอนฮอกไกโดเลยนะ
โอ้ยข้างล่างเขามีซอส
อืม
เป็นอย่างเดียวกันไหม
น่าจะเหมือนน่าจะเป็นซอสญี่ปุ่นมั้ย
ใช่ไหม
อืม
อ่า
เอาลองกินดูครับอาจารย์
ซอสเต้าเจี้ยวใช่ไหมซอสเต้าเจี้ยวแบบญี่ปุ่น อืม
เป็นไงฮะ
หอม หอมมากเลย
ตัวเนื้อแซลมอนโดนยังฮะ
โดนแล้ว
โดนแล้วนี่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 อืม
มันคือซอสเต้าเจี้ยวแหละ อ่า
กรุบกรอบ
มันคือซอสเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นอ่ะเป็นเหมือนสลัดเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นแบบนั้นเลย
ครับ
อร่อย
อืม โอ้โห
อืม เนื้อแน่นมากเลยอะ
โอ้ดูดิเนื้อแซลมอนนะดูดูอือหือ อร่อยนะ นี่
คือตัวน้ำสลัดเนี่ย
ครับ
ให้ความรู้สึกเหมือน กินสลัดที่เป็นน้ำสลัดเต้าเจี้ยวญี่ปุ่นอย่างนั้นเลยอะ
อ่าอ่า
อืม
อร่อยอร่อยอร่อย
เข้ากับผัก
ยอดเลยนะ
อ่า
ตัวไฟนิดนึงอาจารย์ตัวไฟ
อ่าลองปลาย ปลายจะให้ถูกต้องวิธีการกินคือต้องทีละสาม
ไหนไหนอย่างนี้นะอย่างเงี้ยอ่า
สามมาเลยอ่า แล้วก็จริงๆต้องชุบ ซอส
ซอส ชุดนี้เท่าไหร่อาจารย์สิบเหรียญ
มัน
หกเซนต์มา
อืม
นะประมาณนั้น
มันสิบสิบกว่าประมาณประมาณสองร้อยห้าสิบบาท
อืม
จริงๆเราลืมเราลืมเราลืมสาธิตอันนี้ให้ดูอ่ะ
เออเราลืมเอาเลยดีกว่าอ่ะ เราจะมาสาธิตกินเฟรนช์ฟรายเชค
อ่าเริ่มจากเอาปลายใส่ลงไปก่อน
เชคกับสาหร่าย อืมเอาให้หมดเอาให้หมดอย่าให้เหลือ อร่อยไม่อร่อยว่ากัน เสร็จแล้วอ่านี่นี่ฟรายฟรายฟราย มาดูตัวผงสาหร่ายครับ
อ่า
นี่นะฮะ เราก็จะฉีกซอง
ผงสาหร่ายเป็นไงไหนไหนดูผงสาหร่ายหน่อย อ๋อก็คือผง
น่า
อ่ะ
น่าน่าจะมีใส่ผงชูรสด้วย
เดี๋ยว
น่าจะ
อ่า
เพราะมันเป็นผงปรุงรส นี่ถ้าเราใส่ไปแล้วพร้อม
อ๋อโอเค
พร้อม
ปิดฝา
หนึ่งสองสาม
โอเค
มันก็จะเสียงดังหน่อยนะ
อ่า
พอแล้วมั้ง
เสร็จละเรียบร้อย
อืม อ้าเคลือบเลย
ออกมาก็จะเป็น อ๋อโอเค
เคลือบเคลือบแล้วเราก็ชิมเลย
เอาเลย
เอาเลย
ลองดูเป็นยังไง
นี่เห็นว่ามันจะเคลือบหมดเลยเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
อ่าเดี๋ยว
มันก็จะเคลือบเอานะ
เป็นไง
เคยกินเลรสโนริสาหร่ายไหม
อ๋อ
เหมือนกันเป๊ะแต่แค่แค่มันไม่กรอบ
ระหว่าง เคลือบกับไม่เคลือบไหนดีกว่า
แล้วแต่คนชอบมันคนละแบบกันเลยอ่ะ
เออ
นะ
เออ
อืมแต่ผมว่าอันนี้ก็อร่อยแบบไม่เคลือบก็อร่อยแบบ original ดี
เออ
อร่อยดีอ่ะอาจารย์ลองชิมดูบ้าง อ่า
เออ อืม มันมีรสชาติขึ้นนะ
นะ
อ่า
โนโนริสาหร่ายเลยอ่ะ
เข้ากับเข้ากับตัวปลาย
นะ เออ
คิดได้นะ
ครับ
แต่รสนี้บ้านเรายังไม่มีนะ
ไม่มีไม่มีไม่ไม่มีให้ทำเองอย่างนี้
อ่า ต่อไปเดี๋ยวคงจะมีเข้ามาไปบ้านเราบ้างนะเรียกว่าเข้ากับตัวเบอร์เกอร์อยู่เหมือนกันนะก็ดูเป็นญี่ปุ่นญี่ปุ่นทั้งคู่เลย
นะฮะ ครับ ครับ งั้นเรากินกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา
อ่า
นะครับสำหรับมื้อจะบอกว่าปิดท้ายยังยังนะ
อ่า อีกตั้งสองวัน
ยังนะ
อืม
มื้อปิดท้ายวันนี้ไง อ่าแต่เราอาจจะมีอะไรแถมนิดนึง
อ๋อ ตอนท้าย นะ
<laughs> ติดตามรับชมกัน
เออ เออ
ครับผมขอตัวกินก่อนแซลมอนรออยู่
ครับผม